อันนี้เรา test วันที่2เมื่อวานนี้ C 23เรา test 1วันนี้วันที่2นะคะวันที่2นะ อันนี้กลิ่นหอมมาก C 23นะหอมมาก เดี๋ยวให้คุณเปิ้ลช่วย test นะอันนี้คือลูกค้าจริงๆนะคะลูกค้าที่แบบเราไม่ได้เตรียมกันมานะคุณเปิ้ลลองให้หน่อยนะคะกลิ่นหอมไหมคุณเปิ้ล test ให้หน่อย
ค่ะใช่ยังหอมอยู่กลิ่นยังติดอยู่ค่ะ
มีกลิ่นอยู่เนาะมีกลิ่นอยู่แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยลองเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยลองนะคะคือ เป็นลูกค้าตัวจริงเป็นลูกค้าตัวจริงนะคะที่ทางร้านไม่
อืมพี่เอาตัวนี้ด้วย ตัวนี้หอมอันนี้ CK1 หอมอืม
ได้เฟก อันนี้คือ2วันเอาง่ายๆคุณลูกค้าอันนี้พูดตรงหน้าคลิปนี้เลยนะถ้าเกิดว่าเราจะใช้น้ำหอมแค่หลักร้อยแล้วกลิ่นคุณนะข้ามวันขนาดนี้ ก็ไม่ต้องเสียดายตังค์นะ พูดจริงๆไม่ต้องเสียดายเงินนะคะซื้อได้เลย ถ้าเราจะทำแบรนด์ โลโก้นี้นะคะน้ำหอมลิสให้คุณนะ คุณมั่นใจเลยว่าเงินทุกบาททุกตังค์ที่คุณซื้อแล้วพกไปที่เมืองนอกคุณจะพกใส่กระเป๋าคุณจะไปอยู่ที่สภานะคะคุณยกขึ้นมาเนี่ยจะขอบพระคุณมากเลย คือมันดีแล้วดีที่สุดนะคะน้ำหอมลิส